ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมเลยครับผมก็วันนี้นะฮะ พบกับผมเช่นเคยนะผมเมฆพุทธคุณนะครับอืมก็ วันนี้นะผมมีเหรียญกายทิพย์นะฮะที่จะ มาออกนะผมมานำเสนอนะครับผมอ่า เป็นเหรียญกายทิพย์หลวงปู่ดุลนะครับผม เหรียญนี้เปิดเช่นเคยนะผมช่องผมเปิดเช่นเคยนะฮะ ก็ถ้าใครติดตามก็จะรู้ดีนะผมอ่า เปิดเช่นเคยนะฮะ ก่อนนี้มาดึกหน่อยครับผมเพิ่งเลิกงานนะครับผมอ่า <coughs> นี่นะผมเป็นเหรียญกายทิพย์หลวงปู่ดุลสภาพสวยเดิมนะผมสวยเดิมประหลอดนะฮะ เหรียญจริงค่อนข้างสวยกว่าในคลิปนะผมมาเหรียญ ก็ที่ถ่ายคลิปอยู่เป็นไฟ แอล อี ดี มันเลยสะท้อน นะผมถ้าเป็น มองตาเปล่านี่จะสวยกว่านะผมอ่าก่อนนี้จะมามาส่องเหรียญ กายทิพย์ไปด้วยนะผมก็สำหรับตำหนิก็ลองย้อนไปดูคลิปหลังๆได้นะฮะ นี่ก็ นี่นะฮะอ่า นี่นะผมเหรียญกายทิพย์หลวงปู่ดุลนะฮะ สภาพสวยเลยนะผมออกเช่นเคยนะฮะ สำหรับใครที่สนใจนะผม ลองโทรมาได้หรือ ไอ ดี ไลน์มาได้นะผมมา นี่นะฮะ นี่นะฮะผมอ่า สำหรับใครที่สนใจนะครับผมอ่า ก็ฝากกดติดตามด้วยนะผม ฝากกดติดตามด้วยนะผมอ่า เป็นเหรียญกายทิพย์นะผมก็ เหรียญจริงค่อนข้างสวยเลยนะผมเหรียญจริงค่อนข้างสวยนะฮะ เหรียญจริงค่อนข้างประหลอดประหลอดกว่าในคลิปนะผม ประหลอดตามซอกหนาๆนะฮะอ่า <coughs> นี่ผมเดี๋ยวไปดูจุดตายนะผมขอบเหรียญนะผม เจ็ดนาฬิกาขอบเหรียญนะฮะอ่า เป็นร่องนะผม ถ้าใครที่อยากดูลอง ย้อนไปดูคลิปหลังๆนะผมจะสอนตำหนิการดูแต่ละเหรียญนะฮะ สอนตำหนิการดูนะผม นี่นะผมเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะชัดเจนนะผม ก็ผมจะสอนตำหนิการดูแต่ละเหรียญนะครับผมก็คลิปต้นๆช่วงต้นๆนะครับผม ก็หลังๆก็จะออกปล่อยนะครับผมสายหลักก็ปู่ดุลนะฮะ สายหลักก็หลวงปู่ดุลเนี่ยแหละครับผม อืม เหรียญจริงค่อนข้างสวยเลยนะผม เหรียญจริงค่อนข้างสวยนะฮะอ่า นี่นะฮะ เหรียญจริงค่อนข้างสวยมากๆเลยนะผม แสงย้อนไป แป๊บปรับแสงแป๊บนึงนะครับ แสงเป็นแสง แอล อี ดี มันเลยสว่างมากนะผม ถ้าเป็นแสงธรรมชาตินี่จะสวยเหรียญจริงสวยสวยกว่าในคลิปเยอะเลยครับผม นี่นะฮะอ่าชัดไหมครับ อ่า นี่นะฮะ กายทิพย์ก็สูสีกับช้างนะผม สูสีกับช้างเลยนะกายทิพย์นะที่ออก ของหลวงปู่ดุลนะครับผมในช่องผมนะ ก็ เยอะพอๆกับช้างเลยผมช้างก็มีเหรียญไหนนะผม เข้ามา นี่นะฮะเดี๋ยวผมไปส่องกันนะผม ก็เหรียญนี้ยังไม่ได้เปิดนะผม ส่องยากนะฮะติดกรอบนะฮะ เหรียญนี้ มันจะไปเลี่ยมทองใช้เองอยู่นะผม ยังไม่ได้เปิดนะผมเหรียญนี้นะฮะ มาดูกายทิพย์ต่อนะผม อ่าสำหรับใครที่สนใจก็นี่ครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก แปด สาม ห้า สาม สี่ หกนะครับผมก็ เบอร์นี้นะครับผม หรือ add add ไลน์ไม่ได้นะผมก็ใส่เบอร์ผมตรงช่อง ไอ ดี ไลน์นะผมส่วนใหญ่ที่คนโทรมา ก็หาไลน์ผมไม่เจอก็อาจจะไปใส่ตรงช่องเบอร์นะผมเพราะ มันก็ไม่ขึ้นนะผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ ถ้าใส่เบอร์ผมตรงช่อง ไอ ดี ไลน์ก็ตามนั้นนะผม นี่นะฮะอ่า ศูนย์ เก้า ห้า หก แปด สาม ห้า สาม สี่ หกนะผม เดี๋ยวนี้ บอกราคาเลยไหมอ่ะ <laughs> ก็สำหรับใครที่สนใจนะผมก็ลอง ดูคลิปนี้จบก็ลองดูใต้คอมเมนต์นิดนึงนะพี่ว่าปิดการขายไปหรือยังนะฮะว่า เนี่ยปลอดนะว่า ปิดการขายไปหรือยังถ้าปิดก็แล้วก็ ปิดรายการนี้นะผมมาตาม ตามเหมือนเดิมที่เคยทำทำกันมานะครับผมอ่า แต่ละคลิปแต่ละคลิปนะผมว่าปิดการขายไปแล้วก็จะเม้นแต่ละคลิปนะฮะ แต่เหรียญจริงสวยนะ เหรียญนี้ผมเอา บอกราคาดีไหม ผมเอาสี่พันสี่นะผมอ่ะบอกตอนนี้เลยนะผมสี่พันสี่ตอนนี้วันที่วันที่เก้าเดือนเก้านะผมอ่ะ ปีหกสามนะฮะ เก้าเดือนเก้าปีหกสามนะผมอ่า นี่นะฮะสวยจริงนะผมสวยจริงฮะ ชอบแล้วผมเหรียญนี้ แต่ผม ถึงว่าแล้วผมผมบวกบางๆนะผมอย่างที่ผมบอกนะฮะ บวกบางๆตามทุนนะผม ผมไม่เอาเยอะนะผมถ้าเหรียญนี้ผมปล่อย ห้าพันก็ได้นะผมแต่ผม อยากแบ่งปันนะผมสี่พันสี่นะถ้าใครพร้อมก็ตามนั้นผมก็รบกวนดูใต้คอมเมนต์นิดนึงนะพี่นะ ส่วนใหญ่จะมีสายตรงมาเลยนะผมอ่า ส่วนใหญ่ก็มีสายตรงมาเลยนะฮะ สายตรงโทรมานะผมอ่า แต่ดูใต้คอมเมนต์นิดนึงนะมันจะไม่ได้เสียเวลาของคุณพี่นะฮะอ่า มันมันสองอย่างนี่นะครับผม ก็ตามนี้นะผม เหรียญค่อนข้างสวยพอสมควรเลยนะฮะ ก็วันนี้ผมเมฆพุทธคุณ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะผมสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะฮะก็ลองติดตามแล้วจะลองไปย้อนดูคลิปหลังๆนะผม ผมก็จะออกแนวหลักก็หลวงปู่ดุลนะครับผมที่ หลักๆเลยนะผมหลักๆเลยนะสายหลักก็หลวงปู่เจียมหลวงปู่หงก็มีพอมีบ้างนะผมหลวงปู่หมุนก็นานๆมาทีนะแต่ก็มาแน่นอนนะผม <coughs> ก็วันนี้ผมเมฆพุทธคุณขอกราบลาแต่เพียงนี้ก็สวัสดีครับ